ถ้าสบายดีพอเมพี่น้องเบัสกุสกุนเด้อพี่น้องตอนนี้บม้าอึงเคยปรไทยก็ได้ขึ้นมาสวรรค์นขตเนาะพี่น้องาได้นั่งรถล่อถ่าน้องเคยเนาะพี่น้องอยู่สินานหนึ่งอยู่ตลาดตลาดสมัคคีไซเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้กานั่งรออยู่เนาะเพราะว่าโทร่มาว่าหอแตสวรรค์แล้ะเนาะพี่น้องเพราะว่าสินานหนึ่งนี่เท้าขีด ตรงไปกับสี่เขาสู่สะพานมิตรภาพไทยล่าระวังสวรรณเขีกระหมูนอาหารนอพี่น้องว่าใด้ีน้องเคยเป็นคนจัะวัดขอนเก่นพี่น้องเนี่พี่น้องมาหอดแล้ว แฟนวังยาเนี่ยพี่น้องกำลังดีแต่แซงทีเนี่ยแต่ก่อนแหละ มี่สภาพไทยลาวระวังสวรรค์ขีดกับหมึกด่านนอกสี่ห้องเน,ะน,เนาะนี่จำแนงเส้นทางานั่งพี่น้องเส้นทางได้มีที่ออกไปทางสะพานเส้นทางไปสะพานไทยลาวเนาะพี่น้องระวังสวรรค์ขีดสมุนดาหาร บรรยากาศตามเส้นทางในตัวแฝงสวนอาเขตในพี่น้องส้มไปเรื่อยๆเ,เนาะ ทันทีพี่น้องเลรถล่างเขาบอค่อยรลายกันได่เนาะเพราะว่าเป็นวันหยุด เกี่ยะมีบนี่งทุง่งเสี่ยมเนาะ อ้าวพี่น้องหลังจากเข้าขี่รถมาจากน้อยฮะกับหมาหอดวงเวียนใดโดยเสาหนอพี่น้องเนาะอ้ากัสีเหลียวสายมาจากน้อยนอพี่น้องเนาะหลังจากเข้าเหลียวมาเข้ากัขี่รถตรงไปเนอพี่น้องตรงไปกับสู่เส้นทางไป หัวมิตรภาพระหว่างสวรรค์น,นาคีตกับหมุดอาหารพี่น้องเนาะงสิ้นทางนี้กะเป็นสิ้นทางไปสะพานพี่น้องเนาะพาพี่น้อง,องเดบลสมบรรยากาศไปกันเรื่อยๆพี่น้องด้านและพี่น้องตชี่แต่รถสินค้าพี่น้องหลายๆระวางนั่น สินค้าที่น้องทางประเทศไทยแล้วการถเวียดสินค้าเวียดน้ำเนาะ เป็ค่อยไลาเป็นไลพี่น้องเพราะว่ามันเป็นวันอาทิตย์ในวันหยุดของราชการเนี่ยเนาะเราสินค้าพี่น้องทางประเทศไทยมาแต่แชนมาสา,ารคาม สารคามขั้นนี้ได้มาแต่เซนอุดรธานี ปัดแล้วพีน่น้องด่านสวรรคเขตมุมกนารันกับสวรรคเขตดในรถบางไสเตรียมอิชีปั้มบัส <t> ออบเลยไปก็บิดทรายเดินทางปลอดภัยเลยโอ้มันลายเนี่ยนี่สิ้นยขนาดเป็นมือวันที พี่น้องหลังจากเอามาส่งน้องเคยแล้วเรียบร้อยมารัดอาตาทเมเลยเฮากัสซีเลี้ยวรับคืนไปตลาดสวรรค์ไซเนาะพี่น้องเพื่อไปสื่อเครื่องสื่อของเนาะหลังจากนั้นฮากัสซี่มาบาดเลยพี่น้องบาดนี้เนาะกัสซี่ทานบรรยากาศพี่น้องส้มไปเรื่อยเนาะพี่น้องเนาะ มันตอนนี้แค่แทงเดิมก็เบนกระป๋อแค่เดียวมันเนี่ยแค่แทงเดิมก็เบนกระป๋อเอาพี่น้องหลังจากบ่าหึงเคยผัวไยได้ทรงน้องเคยเป็นทีเรียบ ลอยเนาอะอยูขัวมิถะระหว่างสวรรค์โลกิกับหมกทหารพิธีแล้วเรียบร้อยเนะาะคาซีได้ครับได้ได้พี่น้องเอ้บานี้สิขาไปสื้อเครื่องอยู่ตลาดใหญ่แล้วเรียบร้อยแล้วก็สีออกเมื่อนเนะาะพี่น้องก็สีได้ล่าคลิปจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเพื่อได้ที่เขาส้มสองเบาอึองเคยผูยย้ไทยก็อยาลืมฝาก กติดตามเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อได้ท่ายคลิปใหม่ๆให้พี่น้องส้มไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะเอามื่อนี้สิขอคำว่าสบายดีพี่น้องอยู่ดีมีสุขสุขคนเดินพี่น้องเจอกันคลิปหน้าบายบาย